ต้องให้น้องๆ มาสอยเอาปลีไปทำ ไปหมกนี่แหละ เอาไปประกอบอาหารได้ปลีกล้วยนะครับ เป็นอาหารที่ ประกอบอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะปลีกล้วย มีหวีก็ คงจะออกมาแค่นี้นะครับหวี คงไม่เยอะ พามาชมสวนดอกไม้ไปด้วย อันนี้เป็นดอกไปหมกนี่แหละ เอาไปประกอบอาหารได้ปลีกล้วยนะครับ เป็นอาหารที่ ประกอบอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะปลีกล้วย มี
ขโมยเอาบ่อย เหลืออยู่ลูกหนึ่งข้างในแอบๆอยู่ เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อน <laughs> ลูกนี้ก็กำลังจะโต
ต้องให้น้องๆ มาสอยเอาปลีไปทำ
ขโมยเอาบ่อย เหลืออยู่ลูกหนึ่งข้างในแอบๆอยู่ เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อน <laughs> ลูกนี้ก็กำลังจะโต
คุณ ประโยชน์ทางโภชนาการ หลายอย่างนะครับปลีกล้วย อร่อยด้วยเวลาเอาไปประกอบอาหารนะครับ
สวนอันกว้าง ในพื้นที่3 ไร่กว่า
เดี๋ยวให้ดูไม่รู้ว่าพวกจะเอาไปกินก่อนหรือเปล่า นี่นะครับ นี่คือ
ผมไม่เล่ามันลืมเป็นเรื่องธรรมดา
นี่นะครับ
<laughs> รอลุ้นไม่เต็มสักที กล้วยเครือนี้นะครับ เนี่ย เขาเอาไปแล้ว2 หวี 3 หวี หวี
นี่ ออกปลีใหม่ออกเครือใหม่ เห็นไหม
<laughs> รอลุ้นไม่เต็มสักที กล้วยเครือนี้นะครับ เนี่ย เขาเอาไปแล้ว2 หวี 3 หวี หวีไหนที่มันสุกเต็มที่เขาก็สอยไปนะครับ นี่ <laughs> โอเค ของกินนะครับของกินไม่กินมันเน่าของเก่า
ก็มาดูสวนหลังบ้านนะครับ อันนี้ต้น
มะม่วงประจำของเราไม่รู้ว่า ลูกมันหมดหรือยังเราก็มา
ลูกไปด้วย นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้กินไปด้วย นี่ก็ออกปลีใหม่ด้วยเห็นไหม
มัน สวนอันกว้าง ในพื้นที่3 ไร่กว่า
เดี๋ยวให้ดูคุณ ประโยชน์ทางโภชนาการ หลายอย่างนะครับปลีกล้วย อร่อยด้วยเวลาเอาไปประกอบอาหารนะครับ
โมกป่า ที่มีความสวยงามและก็หอม หอมนะดอกโมกป่า
นี่ปลูกไว้ริมรั้วหมดแล้วล่ะ หมดหวีแล้วน่าจะ เอาปลีไปทำ ประกอบอาหารได้แล้วนะครับ มันออกหวีอยู่แค่นี้
ไม่รู้ว่าพวกจะเอาไปกินก่อนหรือเปล่า นี่นะครับ นี่คือ ไม่รู้ว่าพวกจะเอาไปกินก่อนหรือเปล่า นี่นะครับ นี่คือ
ผมไม่เล่ามันลืมเป็นเรื่องธรรมดา นี่นะครับ ต้องให้น้องๆ มาสอยเอาปลีไปทำ ผลกล้วยอีกนะครับผลกล้วยว่าไงผลกล้วย
ผลกล้วยก็กำลังจะสุก กำลังจะเต็มนะครับกำลังจะเต็ม
คุณ ประโยชน์ทางโภชนาการ หลายอย่างนะครับปลีกล้วย อร่อยด้วยเวลาเอาไปประกอบอาหารนะครับ ผลกล้วยอีกนะครับผลกล้วยว่าไงผลกล้วย
ผลกล้วยก็กำลังจะสุก กำลังจะเต็มนะครับกำลังจะเต็ม
สวนอันกว้าง ในพื้นที่ 3 ไร่กว่าๆเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ก็มานี่เลยสวนหลังบ้าน ชมเลยสวนหลังบ้านหวีก็ คงจะออกมาแค่นี้นะครับหวี คงไม่เยอะ
พามาชมสวนดอกไม้ไปด้วย อันนี้เป็นดอก
ก็มาดูสวนหลังบ้านนะครับ อันนี้ต้น
มะม่วงประจำของเราไม่รู้ว่า ลูกมันหมดหรือยังเราก็มา
<laughs> รอลุ้นไม่เต็มสักที กล้วยเครือนี้นะครับ เนี่ย เขาเอาไปแล้ว2 หวี 3 หวี
หวี
กล้วย ที่เรา ปลูกไว้ เป็นอานิสงส์นะครับอานิสงส์ที่เราดูแลไว้ ก็ได้กิน ก็มาดูสวนหลังบ้านนะครับ อันนี้ต้น
มะม่วงประจำของเราไม่รู้ว่า ลูกมันหมดหรือยังเราก็มา
โมกป่า ที่มีความสวยงามและก็หอม หอมนะดอกโมกป่า นี่ปลูกไว้ริมลูกไปด้วย นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้กินไปด้วย นี่ก็ออกปีใหม่ด้วยเห็นไหมคุณ ประโยชน์ทางโภชนาการ หลายอย่างนะครับปลีกล้วย อร่อยด้วยเวลาเอาไปประกอบอาหารนะครับ หมดแล้วล่ะ หมดหวีแล้วน่าจะ เอาปลีไปทำ ประกอบอาหารได้แล้วนะครับ มันออกหวีอยู่แค่นี้
ตัว เพื่อความสวยงามแล้วก็ มีกลิ่นหอม
ไปหมกนี่แหละ เอาไปประกอบอาหารได้ปลีกล้วยนะครับ เป็นอาหารที่ ประกอบอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะปลีกล้วยอ่ะ มี
สวนอันกว้าง ในพื้นที่
3 ไร่กว่า เดี๋ยวให้ดูผลกล้วยอีกนะครับผลกล้วยว่าไงผลกล้วย ผลกล้วยก็กำลังจะสุก กำลังจะเต็มนะครับกำลังจะเต็ม
ไม่รู้ว่าพวกจะเอาไปกินก่อนหรือเปล่า นี่นะครับ นี่คือ
หมดแล้วล่ะ หมดหวีแล้วน่าจะ เอาปลีไปทำ ประกอบอาหารได้แล้วนะครับ มันออกหวีอยู่แค่นี้หมดแล้วล่ะ หมดหวีแล้วน่าจะ เอาปลีไปทำ ประกอบอาหารได้แล้วนะครับ มันออกหวีอยู่แค่นี้ ก็มาดูสวนหลังบ้านนะครับ อันนี้ต้น มะม่วงประจำของเราไม่รู้ว่า ลูกมันหมดหรือยังเราก็มาขโมย ที่เรา ปลูกไว้ เป็นอานิสงส์นะครับอานิสงส์ที่เราดูแลไว้ ก็ได้กิน
ในที่มันสุกเต็มที่เขาก็สอยไปนะครับ นี่ <laughs> โอเค ของกินนะครับของกินไม่กินมันเน่าของเก่า
ลูกไปด้วย นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้กินไปด้วย นะครับ นี่ก็ออกปีใหม่ด้วยเห็นไหม หวีก็ คงจะออกมาแค่นี้นะครับหวี คงไม่เยอะ พามาชมสวนดอกไม้ไปด้วย อันนี้เป็นดอกหมดแล้วล่ะ หมดหวีแล้วน่าจะ เอาปลีไปทำ ประกอบอาหารได้แล้วนะครับ มันออกหวีอยู่แค่นี้
ขโมยเอาบ่อย เหลืออยู่ลูกหนึ่งข้างในแอบๆอยู่ เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อน <laughs> ลูกนี้ก็กำลังจะโต อัน สวนอันกว้าง ในพื้นที่ 3 ไร่กว่า เดี๋ยวให้ดูอัน สวนอันกว้าง ในพื้นที่ 3 ไร่กว่า เดี๋ยวให้ดู ก็ ตรวจสอบ ผลงานเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็มาตรวจสอบอัน สวนอันกว้าง ในพื้นที่ 3 ไร่กว่า เดี๋ยวให้ดูโมกป่า ที่มีความสวยงามและก็หอม หอมนะดอกโมกป่า นี่ปลูกไว้ริมรั้ว ต้องให้น้องๆ มาสอยเอาปีไปทำ นี่นะครับ ก็มานี่เลยสวนหลังบ้าน ชมเลยสวนหลังบ้าน
ขโมยเอาบ่อย เหลืออยู่ลูกหนึ่งข้างในแอบๆอยู่ เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อน <laughs>
ลูกนี้ก็กำลังจะโต
ลูกไปด้วย นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้กินไปด้วย นี่ก็ออกปีใหม่ด้วยเห็นไหม
ผมไม่เล่ามันลืมเป็นเรื่องธรรมดา
นี่นะครับ ต้องให้น้องๆ มาสอยเอาปีไปทำ ก็ ตรวจสอบ ผลงานเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็มาตรวจสอบโมกป่า ที่มีความสวยงามและก็หอม หอมนะดอกโมกป่า นี่ปลูกไว้ริมบ้าน สวนอันกว้าง ในพื้นที่ 3 ไร่กว่า เดี๋ยวให้ดู หวีก็ คงจะออกมาแค่นี้นะครับหวี คงไม่เยอะ นี่พามาชมสวนดอกไม้ไปด้วย อันนี้เป็นดอก
ไม่รู้ว่าพวกจะเอาไปกินก่อนหรือเปล่า นี่นะครับ นี่คือ
ไหนที่มันสุกเต็มที่เขาก็สอยไปนะครับ